สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ TIDTOP.COM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม 12 ประเพณีความเชื่อ และวัฒนธรรมอันแปลกใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก เราไปชมกันเลยค่ะ อันดับ 1 การกระโดดของปีศาจประเทศสเปน ประเพณีการกระโดดการข้ามตัวเด็กทารก เป็นประเพณีโบราณ เกิดขึ้นในแถบทางตอนเหนือของประเทศสเปน มีชื่อเรียกว่าอิโคลาโช โดยให้ผู้ชายกระโดดแต่งตัวเป็นปีศาจเพื่อดูดเอาบาปจากเด็กน้อย อันดับ 2 เทศกาลโต๊ะจีนลิง ประเทศไทย งานดังระดับโลกของประเทศไทยที่ถูกจัดขึ้นปีละครั้ง เพื่อเลี้ยงบรรดาลิงที่อาศัยอยู่บริเวณศาลพระกาฬและพระปรางสามยอด เพราะเชื่อว่าลิงเป็นศิษย์ของพระเจ้าพ่อพระกาฬในอดีต จึงต้องได้รับการปรนเปรอเป็นอย่างดี อันดับ 3 ค่ำคืนของแม่มด ประเทศสาธารณรัฐเช็ก เป็นเทศกาลอันเก่าแก่ที่กองไฟจะถูกจุดขึ้นเพื่อเผาหุ่นจำลองในงาน ถือเป็นงานรื่นเริงที่เฉลิมฉลองเมื่อฤดูหนาวสิ้นสุดลง และเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ อันดับ 4 เทศกาลชนอูฐ ประเทศตุรกี ประเพณีสุดยิ่งใหญ่ที่จัดต่อเนื่องกันมากกว่า 100 ปี ในสมัยก่อนเทศกาลนี้เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว เพราะชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้ จึงนำอูฐที่ตนเลี้ยงมาแข่งกัน อูฐที่ชนะก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นอูฐที่แข็งแรง คนมีฐานะก็อยากได้เพื่อประดับบารมี อันดับ 5 การเต้นฮาก้า จากชนเผ่าเมารี ประเทศนิวซีแลนด์ การเต้นอย่างขึงขัง ใช้เสียงคำรามราวกับข่มขู่ กระทืบเท้า รวมถึงการแสดงออกทางสีหน้า เป็นวิธีที่ชาวชนเผ่าเมารี ใช้ในการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กันก่อนที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และเพื่อสร้างความกลัวให้แก่ฝั่งคู่ต่อสู้ด้วย อันดับ 6 พิธีอุดฟันของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก่อนการแต่งงาน ประเทศอินโดนีเซีย ชาวบาหลีเชื่อว่ามันจะช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้ายออกไป เพราะฟันเป็นสัญลักษณ์ของความต้องการทางเพศ ความโลภ ความโกรธ และความไม่มั่นคง ความสับสน และความหึงหวง การอุดฟันจะทำให้ขจัดความชั่วร้ายเหล่านั้นออกไปได้ อันดับ 7 การแข่งขันกีฬาเอนซาอีกูนา ประเทศสเปน รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า วันของห่าน โดยห่านที่ตายแล้วจะถูกแขวนไว้ที่สูงๆเหนือน้ำ แล้วให้ชายผู้เข้าแข่งขันกระโดดจากเรือ จากนั้นกระชากคอห่านให้หลุด เพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ความอดทน และความว่องไวของสุภาพบุรุษ อันดับ 8 ประเพณีการรัดเท้าประเทศจีน ประเพณีนี้เป็นที่นิยมในหมู่นางระบำฟ้อนชนชั้นสูงในราชสำนัก ก่อนจะแพร่หลายไปจนถึงทุกชนชั้น และกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความงามในวัฒนธรรมจีนโบราณ โดยเท้าต้องถูกรัดจนมีลักษณะเป็นบัวทอง3 นิ้ว อันดับ 9 ขบวนพาเหรดแคมเปตลาว ประเทศออสเตรีย ประเทศเยอรมนี และประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เทศกาลเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในพาเหรดนี้จะมีปีศาจแคมปัสร่วมอยู่ด้วย โดยเชื่อว่ามันคือด้านมืดของซานตาคลอสนั่นเอง มันจะมาจับเด็กที่เกเรไม่ตั้งใจเรียน จึงกลายเป็นเทศกาลสนุกๆให้ผู้คนได้ร่วมสนุกกัน อันดับ 10 พาเหรดการฝังศพปราซาดีน ประเทศสเปน เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวสเปน เพราะปราซาดีนเป็นสัญลักษณ์ของคนในท้องถิ่น และขบวนการฝังศพของปราซาดีน ก็สื่อให้รู้ว่าเทศกาลคาร์นิวัลถึงจุดจบแล้ว ผู้เข้าร่วมประเพณีจะแต่งตัวด้วยชุดสีดำ ไว้อาลัยเป็นงานบันเทิงที่สร้างความแปลกใหม่อย่างลงตัว อันดับ 11 ประเพณีย้ายบ้าน บายานิฮาน ประเทศฟิลิปปินส์ ประเพณีนี้เกี่ยวข้องกับการฝึกย้ายบ้านทั้งหลัง จากที่ตั้งเก่าไปยังที่ตั้งใหม่ โดยชาวบ้านในชุมชนต้องรวมตัวกันช่วยกันยกบ้านขึ้น แสดงถึงความสามัคคีและความมีน้ำใจ รวมถึงยังเป็นประโยชน์ในช่วงเตรียมรับมือกับน้ำท่วมหรือดินถล่มด้วย อันดับ 12 พิธีกรรมดื่มซุปคนตายหลังพิธีเผาศพ ประเทศบราซิล และประเทศเวเนซุเอลา ในชนเผ่าโทโนมานี มีความเชื่อว่าเมื่อสมาชิกเสียชีวิตจะต้องเผาศพ จากนั้นจะนำผงหรือเถ้ากระดูกผสมกับซุปกล้วย ให้ผู้เข้าร่วมงานศพดื่ม เพราะเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้วิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วไม่เร่ร่อน มีที่อยู่อาศัยอย่างสงบสุขในร่างกายของพวกเขา เป็นไงกันบ้างคะ กับ 12 อันดับที่เรานำมาเสนอให้ผู้ชมได้ชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้TIDTOP.COM ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ